นี่นะครับหัวโฟมนะครับ หัวโฟมใส่หมวกฟาสนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับเป็นหัวนะครับเป็นหัวโฟมนะครับสำหรับใส่หมวกนะครับเป็นหัวโฟมสำหรับใส่หมวก ใส่อุปกรณ์นะครับตัวนี้ ลักษณะตัวโฟมเนี่ยมาจาก USA นะครับตัวหัวโฟมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ เป็นหน้าคนผู้ชายนะครับ รูปร่างลักษณะเหมือนหน้าคนนะครับเป็นตัวหัวโฟมลักษณะด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้างเป็นอย่างนี้นะครับด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หัวโฟมนะครับ การใช้งานเนี่ยคุณสามารถเอาอุปกรณ์มาสวมใส่ได้นะครับสมมติว่าผมเอาอุปกรณ์มาสวมใส่อย่างเช่นหมวกฟาสนะครับ หมวกฟาสนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้สวมใส่นะครับ สวมใส่เข้าไปวางนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าผมใส่นะครับ นี่ ผมใส่ ลักษณะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ คุณสามารถดูได้ ประมาณนี้นะครับ หัวโฟม การใส่นะครับ การใส่ก็ใส่หัวนะครับก็ใส่รัดคางผมจะใส่หมวกฟาสนะครับ ใส่รัดคางนะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ คุณสามารถใส่ให้มันกระชับ ด้านข้างใส่งี้นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือใส่กล้อง Night Vision อันนี้ Night Vision ของจริงนะครับ Night Vision ของจริง ออกมาปุ๊บ สามารถถอดออกมาได้นะครับ หมวกเป็นลักษณะประมาณนี้ด้านข้างนะครับ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหน้า ประมาณนี้นะครับ การใส่ Night Vision คุณสามารถใส่ตรงนี้ไปนะครับใส่ล็อกปุ๊กแป๊ก ตรงนี้ไปนะครับล็อก คุณสามารถใส่ Night Vision แบบนี้ได้นะครับ นี่ นะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้คุณสามารถส่อง นี่นะครับสามารถส่อง Night Vision แบบนี้ได้นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับการใส่ Night Vision เป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับคุณใส่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ เรามาดูวิธีการ ใช้งาน กับ ตัวหมวกนะครับหมวก ตัวหมวกนะครับหมวก ตัวหูฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับใส่ไปแล้วเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวหัวโฟมเนี่ย ใส่หมวกสวยเลยนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูการใส่หูฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับการใส่หูฟังนะครับใส่หูฟังนะครับ หูฟังตัดเสียงนะครับ กล้อง night vision นี่นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ ใส่หูฟังกล้อง night vision นะครับนี่เป็นลักษณะประมาณนี้ ด้านหลังนะครับ ใส่ strobe นะครับ head strobe นะครับ ข้างๆเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ การใช้งานก็ไม่ยากนะครับใส่กล้อง night vision ปุ๊บหักมานะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ ก็นี่นะครับ ตัวหูฟัง ด้านข้างนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้หูฟังตัดเสียงนะครับ หน้า นี่นะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้ครับ ก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับโอเคผมก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ครับ การใส่หมวกโฟมนะครับใส่หมวกโฟมสำหรับใส่หัว หัวหมวกนะครับโอเคครับสนใจทักได้นะครับหัวโฟมมีขาย นี่นะครับหัวโฟมนะครับ หัวโฟมใส่หมวกฟาสนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ หัวโฟมใส่หมวกฟาสนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ข้างนะครับ ข้างใส่หมวก นะครับ หักใส่หมวกปุ๊บอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ มาปุ๊บ มานี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับ หัวโฟมใส่หมวกฟาสนะครับ หัวโฟมใส่หมวกฟาสนะครับ